พลเอกประวิตรครับรู้ไหมครับตอนนี้ประชาชนแย่ขนาดไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
และรู้ไหมว่าสถานการณ์ตอนนี้โควิดอ่ะมันหนักขนาดไหนรู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอบไม่รู้
งั้นท่านก็เสนอให้เยียวยาประชาชนเยอะๆสิ
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็เขายังไม่ให้อ่ะ
ผมถามจริงเอาจริงๆเลยนะท่านคิดว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นไง
โหห่วยสุดขีด
เรื่องจริงใช่ไหม
เรามีแต่พูดเรื่องจริง
เนี่ยท่านก็รู้ว่าประเทศเรามันเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ใคร
มันอยู่ที่ผม
ท่านบอกมันอยู่ที่ท่านอ่ะแล้วท่านมีอะไรดี
ผมมีลูกน้องเยอะ เติบโตมาเป็นผู้หมวดผู้กองผู้พันผู้การผอพลแม่ทัพลูกน้องเต็มบ้านเต็มเมือง
คือจะอวดว่างั้น
ผมเนี่ยเก่งขนาดนี้
และไอ้ที่มันมีข่าวเสียหายๆอ่ะ
ข่าวว่าไงข่าวจากไหนเนี่ยอ่ะจากไหนจากไหน
ก็ที่
ใครล่ะแหล่งไหนแหล่งเธอคนเดียวล่ะ
ผมไม่ถามก็ได้ผมไม่ถามก็ได้อ่ะ
ไอเนี่ยดูหน้าตากระล่อนหน้าดู
แน่นอนดิอ่ะสุดท้ายแล้วท่านประชาชนเขาให้ท่านเนี่ยปรับปรุงตัวเองอ่ะท่านปรับยัง
ยังไม่ได้ปรับเลยไอ้ห่าที่ถาม
โอเคผมไม่ถามละผมไม่ถามละ
โอ้โห
โดเหี้ยเลย